Welcome to 哈尔滨。
จะไปตามหาร้านไอศครีมที่อยู่ ZhongYang Street นะคะ จะหาเจอไหมในอุณหภูมิลบยี่สิบแปด ไอศครีมที่เขาบอกว่ามาฮาร์บินต้องกินนะ ต้องกิน หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ หน้าร้าน ลองดูว่าจะรอดหรือท้อซะก่อนนะ
ฮะ
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเพื่อแกล้งคนไทยอ่ะ
ฮะ เอ้า เฮ้ย
เฮ้ย ไอตูนทำหน้างงเมื่อกี้เนี่ย
ค่อนข้างเยอะ
啊，去雪乡呗，你这一堆一帮。
ใช่
อ่า
จงยาง大街ฮาร์บิน ZhongYang Street
แปลว่าอะไร ฮะ
ก็คือชื่อถนนไง
ชื่อว่า
เป็นถนนเก่าแก่ที่น้ำ
จงยาง 大街
啊，先生，咱们去雪乡呗。
จงยังต้าเจีย
ถนนของกินถนนแบบว่าเที่ยวถนนที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรม
เอาไม้เอาร้านแรกก่อนเลยปะล่ะเนี่ยเจิน
นี่บอกอะไรนะจริงๆมันมีนี่มันมีทริคอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าเห็นตั้งแต่ถนนเนี่ยยาวเข้าไปใช่ปะจะเห็นว่าเขาจะปูเป็นอิฐบล็อกนะจริงๆมันนานแล้วนะ <laughs> จริงๆมันนานแล้ว
อันนี้อ่านแล้วเหรอ
ใช่เขาบอกว่าจริงๆตรงเนี้ยเขาไว้ไว้สมัยก่อนเขาใช้ม้าม้าเกือบม้าวิ่งเขาเลยต้องทำเป็นอย่างนี้เป็นถนนเก่าแก่
กูหนาวอ่ะเฮ้ย
ที่นี่ก็มีของขายขาดอะไรอ่ะมีรองเท้าไหม
ไม่ค่ะ ถ้าเข้าไปแล้วจะออก
เออ
มันก็เหมือนไม่ค่อยมีอะไรเนาะ
มันข้างในไม่รู้ไง
คือคือจริงๆถ้ามาเดือนที่อาจจะมกราเขาจะถึงจะมาตัดน้ำแข็งแล้วก็มาแสดงอยู่เนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้ด้วยไง
ฮะอันไหนอ่ะตรงไหนกินไหมกินไหม
กินเปล่ากินเปล่าครับ
นะ
อยากกินเปล่า
กินไหม
ก็อยากลองนะ
อยากกินก็กินมาดิ
ไม้เดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วกินด้วยกัน
มาดิ
ไม่เอากินไปกิน
กินนี่ไงเดินกินไง
ก็กินด้วยกันเลยไม้เดียวพอ
这个怎么卖啊？
面筋五块钱，
五块钱，我们要一串，哎，直接这么要吗？
要一个。
อันนี้ใช่ไหมหมายถึงอันนี้ใช่ปะหรือว่าไหนเนี่ยก็เอ้ยเจนให้ผิดหรือเปล่าหมายถึงอันนี้
เนี่ยฮอทดอกเขาเท่าไหร่เจน
โอเค 那这个怎么卖？
十块钱。
十块吗？
嗯。
十呃十元。哎，刚刚这个也面筋也是十块吗？面筋。
สิบหยวนอ่าใช่ราคานั้นน่ะ เอาฮอทดอก
OK 啊，你看元。สั่งมาแล้วอันเนี้ย
ทำไมเขาฮิตเพลงนี้กันจัง
นี่ก็
哎呦我操！他玩意字条的，你往上它往，你往上它就就下，你
对呀、啊，
你往上它往下，你往下它往上。
哦，对呀、啊，它自调的。
啊。
有茶吗？有没有茶？
红肠来一根吗？
啊？
红肠要什么？要辣的，定调。
来几个茶？
要几个？
一个一个
能够吗？一个？
一个够，我们
加来个吗？
拿的女不吃。
จริงๆก็ไม่
那สิบหยวน
ของก้างนี่
ของก้าง
สแกนจ่ายบ่อยอะ
สิบหยวนจ่ายไปก่อนก็ได้
ขายที่ว่า
หรือว่าจ่ายทีเดียวจ่ายจ่าย เอ ที พี นะ เอ ที พี
喂喂，大上那鱼来了，先来。
สิบหยวนเองอ่ะ
อ่าใช่ก็ห้าสิบบาทก็ใช่ไง
ก็ห้าสิบบาท ใช่ไหมก็ไม่ได้ไม่ได้แพงดูขนาด
你们从哪来的？
อ่า
ก็ได้อยู่นะ
他们是泰国人
เออ
啊，你们泰国。
给他们自己付啊。
อืม
泰国有啥好吃的吗？
泰国的海鲜
除了海鲜，
那个、那个、那个，
冬阴功，冬阴功，
国师那个的
什么东？
国师海兔，
冬阴功，
什么？
冬阴功，
冬阴冬
啥是
冬阴功
阴功，对，汤，
咋的？
它是个汤，海鲜
เท่าไหร่นะ
汤，海鲜
汤，
กี่หยวนนะ
汤，
สิบหยวน
不要，喝不了一口，
สิบหยวน
ใช่
นะ
喝不了。
就跟咱这佛跳墙差不多。
ใช่
我不爱喝汤，我这边。
对หนาวอ่ะ หนาวแบบรำคาญเลยอ่ะโหหน้าแดง ไม่ได้เหรอ
แป๊บนึง
หน้ากากเปล่าหน้ากากไอ้นั่นเออใช่ ผมก็ไม่ได้เดี๋ยวผม <laughs> ผมมันขึ้นไปเยอะไปเปล่า <laughs> โอเค
โอเค สิบหยวน
ให้เขาดู <laughs> ให้บทให้ให้เจนดู
啊？多少钱？
ตูนจ่ายไปแล้วสิบหยวนก่อนก็ได้เอ้ย刚刚这个鱿鱼是多少钱来着？
这个十五，这个五块。
鱿鱼十五，
十五啊，
完了那个
สิบห้าหยวนนะ
面筋五块。
อืม
我们他们自己付一个一个付
นี่
啊，自己付自己的。
ตูน 对ตูนจ่ายได้ไหมสิบห้าหยวนสิบห้ามันเป็นยังไงอ่ะหนึ่งนิดนึง
โอ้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 
ที่เหลือกี่บาท
เดินมาทางนี้ก็ได้ เดินมาทางนี้ก็ได้
อืม
ของอาร์ตด้วย
ของอาท่าหยวน
ของอาร์ตอ่ะ
อ่าใช่ห้าหยวน
เป็นยี่สิบจ่ายไปให้ก่อนเลย
อืม very good
咋的？
你们这边是不是让让养大象啊？
อร่อยอ่ะดูข้างในเดี๋ยว
咋不让养呢？
ใช่ รีสิบ
啊
另外两串二十块
อืม
啊！
对对
我说你们那是不是让养大象？
啊对对对对
随便养吗？
不是不是是动物园才有
อันนี้อร่อยนะ
啊？
专门的大象园才会养นี่ก็ชวนคุยอย่างเดียว
后来加了吗？红肠，来几个这个？
อืม
来两个，
เหมือน
来一个，
มันเหมือนกับ
吃辣椒不的？
ไส้กรอกแดงแต่กัดไปแล้วมันจะแข็งๆเหมือนกุนเชียงนิด
十块钱。
เนี่ยเอ้ยน่ารัก เฮ้ยน้ำมูกไหล เนี่ยใกล้ๆ อุ้ยเห็นไหม มีไอน้ำอยู่ในขนตา
เรารู้สึกมือเราเริ่มอุ่นละ
นี่มือเย็นมากมือเย็นมาก เมื่อกี้ถอดมาทีนึงมือเย็นมากไม่ไหวแล้ว อุ่นไหม
放辣吗？
ฟังล่ะฟังล่ะ
把我这卡完了，下一句是不是咔放咔呀？
เฮ้ยนี่จะมันจะได้อ่ะ เป็นไงบ้างอ่ะ
เค็มๆนี่คือการเรียกลูกค้า
ขอกัดคำนะ
อะไรอ่ะ
อืม อืม ข้างมา ที่นั่นอร่อยกว่าที่เราเคยกินอ่ะ
อร่อยปะวะ
อร่อย ไม่ค่อยอร่อย จืดๆไป เดี๋ยวค่อยไปล้างเอา มันต้องมีเลอะบ้างแล้วเนาะ อุ้ยยังอุ่นๆออกมาตอนนี้มันเย็นหมดแล้วอ่ะไอ้ไอ้นั่นอ่ะ เมื่อกี้มันเพิ่งออกมากินนี่คือไม่รู้สึกร้อนแล้วอ่ะใช่ปะ โอ้ยหนาวมากเลยอ่ะเดี๋ยวเดินอีกแป๊บนึงก็กลับแล้ว
น้ำตาจะไหลแล้ว
เฮ้ยตกใจอันนี้เป็นเครื่องว่ะไม่ใช่คนอ่ะคนอ่ะ
ไม่มูลไม่มูล
เข้าไปดูไหม เข้าไปดูของฝากไหมเผื่อได้อะไร ไอ้เข้ามาตรงนี้แป๊บนึง ขนมรัสเซียขอเข้ามาแป๊บนึง
ให้มันอุ่นแป๊บนึง
เข้ามาตรงนี้อุ่นแป๊บนึง ต้องหาที่เข้าอ่ะ
อืมน่ารักอ่ะ
โอ้ยน่ารักโอ้ยแพงด้วยนะเหล้าไง
มันคืออะไรอ่ะ
แพงน้ำหอมอ่ะ ของรัสเซียของฝากรัสเซีย
กี่เปอร์เซ็นต์
มีช็อกโกแลตปะ
เขาบอกว่าช็อกโกแลต
ใช่ไปดูช็อกโกแลตเลย อุ้ย ถ้าชอบอ่ะส่งกลับส่งกลับได้นะส่งไปที่กวางโจวอ่ะไอของฝาก
แล้วมัน dark ไง สามสิบหยวน
ใช่ไม่แพงนะ
ไม่แพง
แต่มัน
ห้าสิบบาทนะอย่างเงี้ย
ใช่
ได้ได้เยอะอย่างนี้เลยนะ
เจนนี่อะไรอ่ะเหลี่ยมเหลี่ยม
เออนี่แหละกินเยอะ
อ๋อเป็น อันนมอ่ะรสนมอ่ะ
โอ้โหนม
รสนม
เจลลี่ แต่แถวนี้
อันนี้ก็รสนมเหมือนกัน เข้ามาตรงนี้อุ่นอ่ะแต่มือนี่คือแบบชามากเลยอ่ะ ไอ้ข้างในมันมีพวกไส้กรอกอ่ะ
อย่างนี้กี่บาทเนี่ยเจนสามร้อยป่ะ
เจ็ดสิบหยวนสามร้อยห้าสิบ
อืม
เห็นไหม
อ่าของมะม่วง
อืม
เท่าไหร่อ่ะ
สิบห้า
สิบห้าหยวน
สิบเก้าหยวน
哈尔滨城市巧克力现在都有活动，
นี่ช็อกโกแลตปะ
有在我们哈尔滨五大景点的买四盒送一盒，这个是，然后。
กินได้ไหม รสพุทรา ลองไหม ทำไหม
ลองกินที่ห้อง
รสพุทรา โอ้ ขนมปังเนี่ย
一斤一斤四是哪一种？这种。
就这个小不点儿，装完之后就这个样子。
ใหญ่มากเลยอ่ะ แต่มันจะจืดๆนะ
อืม
这种是什么味道？
เป็นขนมปังอะไรอ่ะขนมปังรัสเซียเหรอ
全麦无糖，黑麦微甜，
อ๋อ
两个味道，这个是全麦无糖，那个是黑麦微甜。
รัสเซีย อ๋อ 没有小份的卖吗？都是一整个的卖。
最小的是它，一斤四两。
就是这个价格是吗？二十一是吗？还是？
无糖的是二十一块九，微甜的是二十六块九。
เนี่ยซื้ออย่างนี้ไปแจกเลยเหรอมั้ง
เอ้ยอันนี้ดีไหม
สามสิบห้าบาทเฮ้ย เลยตัดออกนะเดี๋ยวเขารู้ราคาหมด
เจนเอาไหม
จะเอาไปกินเหรอ
เออกินที่ห้อง
พุทรา เอาก็ได้เนาะ อืม อาร์ตมาจ่ายเงินให้หน่อย
ไปขายเหรอวะ
เอ้ยอันนี้เป็นขายอาหารไหมฝั่งนู้นไหม อ้าว ไม่ใช่แล้ว โรงแรมแล้ว
น่าจะตรงนั้นแหละเส้นนั้นแหละอยู่ในนั้น
อืม ไกลที่พักไหมก็ที่พักอยู่ฝั่งด้านหลังเรา
เดินมาเต็ม ตามหาเนี่ย
ลงไปหาของกินด้านล่างไหมหรือว่าไง ไปหาของกินข้างล่างไหมหรือว่าไงหรือว่ากลับห้องที่พัก
ตัวลองดูบรรยากาศ
ไม่รู้ตรงไหนอ่ะ ด้านหน้านี้มั้ง
คนละอันเลยว่าไง
มันคือมาทั้งสามอันอะ
อ่าใช่กินคู่กัน
ใช่นี้เหรอที่ตั้งมาดู
ใช่ใช่ใช่อันนี้แหละ คือหนาวมากเลยขอใส่ถุงมือก่อนไม่ไหวแล้วอะ หนาวอะ เพื่อนอยู่ไหนอะมานี่
มันทรมานเกินว่ะเรากลับห้องกันดีกว่าไหม
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะคะคือ ได้เจอร้านได้ซื้อ ซื้อมาสามอันนะคะ แต่ ไปซื้ออ่ารสนมแค่หนึ่ง อีกสองอันจะเป็นรูปร่าง รูปร่างแบบอ่ารส มะม่วงกับ รสช็อกโกแลตนะคะสองตัวนี้คือธรรมดามากธรรมดาจริงๆแล้วเราก็ได้กินแบบธรรมดา ตอนแรกเข้าใจว่ารสชาติมันคล้ายๆกันเนาะ แต่จริงๆแล้วคนละรสชาติเลยค่ะ รสนมที่ซื้อ อร่อยมาก เพื่อนบอกว่าละมุมแบบต่างกับอีกสองรสจริงๆ แต่เราไม่ได้กินไง <laughs> เราไม่ได้กิน เราก็ไม่รู้ว่า เอ๊ะ ที่เขาพูดกันว่าอร่อยละมุมแบบ หืม อร่อยคือยังไงอะไรเงี้ย แต่จะให้ออกไปหาร้าน ออกไปซื้ออีก คือ เข้าใจแล้วว่าอยู่ตรงไหน อยู่ที่พักอยู่ใกล้ๆเดินไม่ได้ แต่คือขี้เกียจอะ ลบยี่สิบแปด คือหนาวมาก ไม่ใช่หนาวแบบ หนาวธรรมดาไม่ใช่นะคะ คือแบบหนาวทรมานผิวหนังมาก ก็คือสุดท้ายก็คือไม่ได้กินนะคะ จนจะกลับละก็ยังไม่ได้กิน ยังไม่ได้กิน คิดว่าคงไม่ถึงฮาร์บินแล้วแหละ รอบ รอบนี้ รอบนี้ ต้องแบบไว้รอบหน้าอะไรเงี้ย แต่ใครจะไปรู้ไปที่สนามบินนะคะ เจอร้าน ในสนามบินมีร้านที่ขาย ขายไอติมยี่ห้อนี้เลย และราคาก็ อืม แพงกว่า เอ่อ ข้างนอกครึ่งนึง ก็เป็นราคาที่รับได้นะคะ เพราะปกติราคาจะอยู่ที่ ห้า หยวนก็คือ ยี่สิบห้า บาท แต่ว่าอยู่ในสนามบินก็คืออยู่ที่ สิบ หยวน ห้าสิบ บาท อันนึงอ่ะ เออ ถือว่าคุ้มนะ คุ้ม สุดท้ายนะคะ เราก็คือ ได้ไปกินที่สนามบิน อ่ะ ที่สนามบิน ได้กินที่สนามบิน คือแบบเข้าใจแล้วว่าความอร่อยเป็นยังไง คือแบบต้องกินอะ ถ้า ถ้ารอบหน้ามาอีกก็จะไปกินอีก ใครที่มาฮาร์บินนะคะ แนะนำเลย ลองชิมนะคะ ไอศกรีม马迭尔冰棍
ไอติมที่เจนกินอ่ะ
นี่ไงเจนกินแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช่
อะไรบ้าง
这什么口味的吧？马迭尔冰棍。
要原味的啊，呃，要两根，ยี่สิบยี่สิบ
我啥你说我看。
อ่า这里这里เขาเขาสแกนเรา
包里马的冰棍看一下，给打包带。
ไม่ได้กินที่นั่นมาได้กินที่สนามบินเนี่ยมันกินที่สนามบิน
ทำไมอันละสิบหรอ
ใช่อะไรสิบมันก็ไม่แพงนะสรุปไปต่อแถวมันไม่ได้กินแต่ตอนนี้มันได้กินสนามบินมาถึงแล้วฮาร์บิน
拜拜。